สนใจจดโดเมนเช่าโฮสติ้งแนะนำ Host Atom ค่ะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับจะมาแนะนำแนวทางการเริ่มฝึกเขียนระบบเว็บไซต์นะครับผมก็มีหลายๆคนนะครับ อยากจะรู้ว่าเราจะคิดยังไงจะฝึกยังไงนะครับผมก็ตรงเนี้ยผมแนะนำทุกคนนะครับว่าถ้าเกิดทุกคนคิดไม่ออกนะครับ ทุกคนไปหาโหลดเทมเพลตเว็บไซต์มานะครับ แล้วทุกคนลองทำอ่าระบบเกี่ยวกับเว็บไซต์นั้นดูนะครับผมอ่ะก็อย่างเช่นเดี๋ยวผมมาให้ดูตัวนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมเปิดตัวเทมเพลตตัวนี้ขึ้นมาให้ดูนะครับ มันจะเป็นเว็บไซต์อะไรก็ได้นะครับทุกคนอ่าอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าจะเป็นเว็บไซต์อ่าประมาณว่าให้หาห้องหาโรงแรมห้องพักอะไรพวกนี้นะครับเห็นไหมนะครับผมชื่อว่า list race นะครับอ่าตรงเนี้ยทุกคนก็จะเห็นนะว่าเราสามารถที่จะ search ใช่ไหมครับอ่า search อย่างเช่นร้านอาหารนะครับสถานที่อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ตำแหน่ง location อะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยกด search ปุ๊บก็จะมีข้อมูลขึ้นมาใช่ไหมนะครับเนี่ยทุกคนมาทำระบบอะไรประมาณนี้ก็ได้นะนะครับอันนี้เราไม่ต้องเขียนเทมเพลตเองเลยนะครับ เราก็ดูตามรูปแบบตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ลองคิดว่าเราควรจะเก็บข้อมูลอะไรบ้างนะครับอ่ะอย่างเช่นตรงนี้นะมันก็จะมีในส่วนของสถานที่ต่างๆใช่ไหมครับอ่ะก็จะมีรูปภาพมี title มี rating นะครับมีราคาประเภทนะครับ มีคำอธิบายอะไรพวกนี้นะเนี่ยนะครับ ทุกคนก็ลองคิดดูนะครับ ว่าเราจะเขียนระบบยังไง ซึ่งจริงๆอ่ะหลักๆ มันก็เป็นระบบเพิ่มลบแก้ไขข้อมูลนะนะครับ หรือว่าเป็นระบบหลังบ้านที่เราเนี่ยสามารถให้แอดมินไปจัดการข้อมูลได้ง่าย ๆนะครับเนี่ยเราก็อาจจะมีระบบการเพิ่มลบแก้ไขข้อมูลในส่วนของสถานที่นะครับ ต่อไปก็คือการเพิ่มในส่วนของรีวิวจากลูกค้าอะไรพวกนี้นะครับอ่าเราก็สามารถเพิ่มรูปภาพชื่อรีวิวที่อยู่คำอธิบายของลูกค้าอะไรเงี้ยนะครับนี่ระบบในการจัดการตัวเลขตรงนี้นะครับ นี่ระบบบล็อกนะครับผมโอเคแล้วก็อีเมลอะไรพวกนี้นะครับ ก็เนี่ยทุกคนสามารถเขียนขึ้นมาเลยนะครับ คือเราลองคิดดูว่ามันต้องเก็บข้อมูลอะไรบ้างนะครับ จริงๆ อย่างหลักๆ อย่างแรกเลยนะที่เราจะต้องสร้างเป็นก็คือการสมัครสมาชิกการล็อกอินนะครับ ทีนี้หลังจากล็อกอินเข้าไปเสร็จเราอาจจะมีการแบ่งระดับ User นะ มีระดับแอดมินระดับ User นะครับ ถ้าแอดมินเข้ามาในระบบเราก็ให้แอดมินไปอีกหน้าหนึ่งใช่ไหมหน้าในการจัดการระบบอะไรพวกนี้นะครับ ส่วน User ถ้าล็อกอินเข้ามาเราก็อาจจะให้สามารถดูข้อมูลรายละเอียดต่างๆได้นะครับ สามารถให้ User เนี่ยจัดการโปรไฟล์ของ User ได้อะไรพวกนี้นะนะครับเนี่ยเราก็ไปเขียนระบบตามที่เราชอบได้เลยนะครับผมอ่าก็คือเป็นระบบจัดการเว็บนะครับระบบหลังบ้านอะไรพวกนี้นะเนี่ยมันก็จะมีหลายเทมเพลตเลยนะครับที่ทุกคนสามารถเอาไปต่อยอดนะเขียนระบบได้นะครับเนี่ยเราไม่ต้องมาเขียนเทมเพลตเองเราดาวน์โหลดแล้วลองไปฝึกได้ อันนี้เป็นระบบอะไร อันนี้จะเป็นลักษณะเหมือน เว็บขายของนะเนี่ย Little Fashion นะครับ อ่า เนี่ยฮะ เนี่ยก็อย่างเช่นตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เราก็อาจจะไปเขียนระบบหลังบ้านในส่วนของการจัดการสินค้าเห็นไหม ก็จะมีใส่ชื่อนะครับ ใส่รูปภาพ ใส่ราคาอะไรพวกนี้คำอธิบายนะครับ อ่า สามารถที่จะกดไปหน้า view all products เพื่อดูสินค้าทั้งหมดได้นะครับ เนี่ย คือมันจะมีเยอะมากนะ เทมเพลตที่เว็บไซต์นี้นะครับ ก็อยากมาแนะนำทุกคนนะครับ อ่า มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอะไรดี มันจะมีเป็นพวกเว็บบริษัทด้วยนะครับ เออ นะครับ มันก็จะมีหลายรูปแบบเลยนะครับ อ่ะ อย่างเช่นตรงนี้คืออะไรนะครับ เข้ามาดู build your powerful career นะครับผม อ่ะ ตรงนี้อ่าจะเหมือนกับว่าเป็นเว็บ job board หรือเปล่า เออ นะครับ เนี่ย เราสามารถ search keyword search location นะครับ search ตำแหน่งได้ แล้วก็ submit นะครับ เนี่ย เป็น freelance ให้เลือกได้นะ ว่าเป็น freelancer เป็น part time เป็น full time นะครับผม อ่า มาดูด้านล่างนะครับ นี่ ก็จะมีส่วนตรงนี้นะครับ อ่า เนี่ย เนี่ย เออ ทุกคนทำอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็จริงๆ มันจะคล้ายๆกันเลยในส่วนของระบบเพิ่มลบแก้ไขข้อมูลนะครับ อย่างเช่นตรงเนี้ย เราก็เขียนระบบในการจัดการการเพิ่ม อ่า ตำแหน่งงานใช่ไหมจากบริษัทอะไรเนี่ยนะครับ ก็จะมีรูปภาพ มี อ่า ชื่อบริษัทนะครับ มีสถานที่ที่อยู่นะครับ มีราคา เอ้ย ไม่ใช่ราคาดิ มีเป็นรายได้ เออ นะครับผม เป็นเงินเดือนอะไรพวกเนี้ยนะครับ เนี่ย เห็นไหม อันนี้ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญต่อเดือนนะครับ อันนี้รู้สึกเหมือนจะเป็นต่อครั้งหรือเปล่า เนี่ย ต่อครั้งนะครับ นี่ต่อครั้ง หรือต่อชั่วโมง อันนี้ไม่แน่ใจ แล้วแต่ว่าเราจะไปเขียนยังไงนะครับ เนี่ย เราก็สามารถกด view all ดูได้นะครับ นี่ ระบบในการจัดการนะครับ ส่วนของพนักงานนะครับ เนี่ยเราก็สามารถเพิ่มตรงนี้ได้ สามารถที่จะ view all freelancers ได้นะครับผม อ่า แล้วก็ enter your email อะไรพวกนี้นะ เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ ที่อยากจะมาแนะนำทุกคน เนี่ยครับ แล้วก็ด้านบนเห็นไหม ก็จะมีระบบ login sign up อะไรพวกนี้นะครับ โอเคนะครับ ทุกคนเนี่ย ก็คืออยากจะมาแนะนำทุกคนนะครับ ใครที่คิดอะไรไม่ออกนะ เออ ไม่มีไอเดียทำอะไรเนี่ย ลองมาทำตามเทมเพลตตัวนี้ดู คือหลังจากเราได้มองเทมเพลตเนี่ย เราก็จะมีอ่าไอเดียของเราขึ้นมาแล้ว อันเนี้ยผมแนะนำนะนะครับผม เพราะว่าบางครั้งเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะฝึกเขียนอะไรดีเนี่ย ก็จะมาหาดูตามเนี่ยนะครับ แล้วก็ดูเป็นแนวทางนะครับ เป็นหน้าเว็บนะฮะ แล้วเราก็ลองไปฝึกเขียนระบบ คือคิดขึ้นมาเองเลยนะครับ ว่าเราอยากจะให้มันมีระบบอะไรบ้างนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยสำคัญนะฮะ ทุกคนไม่ต้องไปอิงตามที่ไหนก็ได้ คือถ้าเรามีพื้นฐานแล้ว แล้วเราอยากจะลองฝึกเนี่ย เราก็คิดขึ้นมาเองนะครับ ว่าเว็บไซต์นี้มันควรจะมีระบบยังไงบ้างนะ เออ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือนั่นแหละ ตามนั้นเลยนะครับ ซึ่งผมก็ฝึกอย่างนี้แหละนะครับ บางครั้งเนี่ยผมเชื่อเลยบางคนอาจจะไม่อยากดูวิดีโอสอนใช่ไหม คืออยากจะลองเขียนดูเลยนะครับ ก็ใช้วิธีนี้เลยนะครับ ลองดาวน์โหลดเทมเพลตมาแล้วก็ฝึกประยุกต์ใช้นะ ฝึกเขียนต่อยอด ฝึกเขียนระบบดูนะครับ ประมาณนี้นะ เป็นคำแนะนำที่อยากจะมาให้ทุกคนในวิดีโอนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ผมหากชอบวิดีโอนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะฮะ แล้วรอติดตามชมวิดีโอต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่องปฏิภาณ เพ็งเภานะครับ ทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆ เนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ